สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูเหรียญฉลองโบสถ์เนื้อทองแดงปี 2542 ของหลวงปู่ธรรมรังษีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีการจัดสร้างด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อทองแดง ในส่วนของเนื้อทองแดงที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ทางวัดนะครับ แจกอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ทำการจำหน่ายนะครับ มีจำนวนการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 10,000 เหรียญ เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าบริเวณของถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยตรงสังฆาฏิเนี่ยก็จะตอกโค้ดสอเสือ เดี๋ยวจะเอาในหนังสือมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่ ตรงสังฆาฏิก็จะตอก สอเสือแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหลังยันเขียนคำว่าฉลองโบสถ์ ปี 2542 วัดพระพุทธบาทพนมดินนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น รูปหลวงปู่นั่งสมาธินะครับ ซึ่งได้ต้นแบบมาจากรูป นั่งสมาธิของหลวงปู่ธรรมรังษีนะครับ ซึ่ง เป็นอันที่ผมได้เคยเอาให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะ ก็เป็น หน้าเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้ ลักษณะเหมือนกันเลย โอเค ก็เดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ในองค์ที่เลี่ยมมาเนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าได้รับ ความเมตตาจากหลวงปู่เนี่ยได้จานหน้าแล้วก็จานหลังให้นะครับ เพื่อนส่องกล้องไปนะครับ รุ่นนี้มีการ แกะบล็อกนะฮะมีความคมชัดมากเลยนะครับ บริเวณใบหน้าดวงตาริมฝีปากของหลวงปู่เนี่ย รวมถึงลายเส้นสังฆาฏิเนี่ยลึกคมชัดมากนะครับ เป็นโค้ดตอกนะครับสอเสือ หน้าคู่นะฮะ มีรายละเอียดคมชัดนะครับ ทั้งรายละเอียดของเกล็ด ก็มีความชัดเจนนะครับ นี่มีการจานยันลายมือหลวงปู่ให้ เดี๋ยวจะให้ดูในเนื้อ ในเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับ ตรงนี้ ทองแดงที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยผิวจะออกส้มๆเลยนะ นี่ จมูกโด่งมาก บริเวณสังฆาฏิเนี่ย เป็นลายเส้นลึกคมชัดเลยนะครับ บริเวณสังฆาฏิที่เป็นเส้น ขีดแนวยาวมา ด้านล่างตรงนี้จะค่อนข้างลึกมาก รายละเอียด ของนาค คมมาก โค้ดสอเสือตกที่สังคตินะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยบริเวณของสังคติเนี่ยก็จะมี ลายเส้นสองเส้นวิ่งลงมา นี่เห็นไหมฮะ เป็นเส้นเล็กๆแล้วก็มีเส้นตัดในแนวขวางด้วย ผ่านตัวสอเสือไปเลย เดี๋ยวจะชี้อีกเหรียญในอีกเหรียญหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีเหมือนกันหรือเปล่า นี่เส้นสองเส้นนะครับ ชัดเจนแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีเส้นขีดเล็กๆ2ขีด วิ่งขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นจากหน้าเนาะ วิ่งจากหน้าตรงนี้วิ่งขึ้น2เส้น คมๆนะครับ ในเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมก็มีนะครับ นี่คมๆเลย ในส่วนด้านหลังเนี่ย พื้นก็จะต้องเรียบนะครับไม่มี ไม่นูนนะฮะไม่บวม พื้นเรียบตึง ตัวอักษรคมชัดนะครับ หูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวตัดเนี่ย ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยพลิกเหรียญมาด้านนี้นะครับ พลิกเหรียญหน้าหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะครับ พลิกเหรียญมา แล้วก็ดู ขอบล่างเนี่ยจะมีบั้งตรงเนี้ย คมๆ นี่ตรงนี้เลยนะครับบั้งคมๆนี้เลย ซึ่งในเหรียญที่เลี่ยมพลาสติกเนี่ย ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับพลิกมาด้านนี้ นี่ บั้งนี้เลยครับ โอเค เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับของหลวงปู่ธรรมรังษี ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ